สวัสดีน้องสาวจะไปไหนครับ
เออคือ ว่าจะไป ตีหัวพ่อมึงครับ
เอาเอาเอออืมเอาดีๆครับผมจะไปไหนครับ
เออที่จริงก็ว่าจะไปซื้อของอะค่ะ
เออซื้ออะไรครับพี่พี่ให้พี่ไปด้วยไหม
ไม่ต้องหรอกค่ะว่าจะไปซื้อไม้ มาตีหัวพ่อมึงอะ
นี่กูถามดีๆนะน้องสาวนี่พี่ถามดีๆนะ
โทษค่ะโทษค่ะพอดีว่ากำลังไปตลาดนะหาทางอยู่เนี่ย
มีมีคนช่วยถือของยังครับจะไปทำอะไรที่ตลาด
ว่าจะไปหาร้านนะคะร้านนี้มันขายไม้ มาตีหัวพ่อมึงไงครับ
เดี๋ยวนะคือคือมึงเป็นผู้หญิงจริงป่ะเนี่ย <laughs> มึงลงเสียงต่ำจริงนะตีหัวพ่อกูเนี่ยฮะเอาดีๆเอาดีๆจะไปไหน
อ่ะเอาดีๆก็ได้จะไปป่าเว้ย
ไปทำอะไรครับ
กูว่าจะไปตัดไม้มาตีหัวพ่อมึงอะ
<laughs> เฮ้ยนี่มึงหนีกูเลยเหรอ <laughs> มึงคุยกันดิมึงหนีกูเลยเหรอ อืมไหนเจอนะ น้องสาวทำอะไรคะ
ตีหัวพ่อมึงอยู่นะครับ
เฮ้ยถามดีๆนะทำอะไรคะตอบดีๆดิคะ
เออ ว่าจะไปซื้อไม้อะค่ะ
ซื้อมาทำอะไรครับ
ตีหัวพ่อค่ะ
เฮ้ยเจอสาวดำสาวดำครับ คุณมาทำอะไรครับ
เฮียอะไรอ่ะ
เฉียดเค
นี่ผมถามดีไม่ได้ใช้อารมณ์แม้แต่นิดนึงเลยนะฮะไม่ได้เศษเสี้ยวอารมณ์ผมก็ไม่ได้ใช้นะผมถามไม่ดี
มาตกปลาครับ
ตกปลาฮะอ๋อ
อืม
ก็ยังดีกว่า อีผิวขาวเนี่ยฮะจะตีหัวพ่อกูเฉยอะ
อืม
อืม
ตกปลาจะได้มีแรงมาตีหัวพ่อ
โอ้ยสัตว์